เป็นยังไงบ้างท่านประสิทธิ์ชำนาญภัย
อ๋อ วันนี้ได้ข้าวเยอะวันนี้
ได้ข้าวเยอะ
เมื่อวานนี้ข้าวน้อย
โยมใส่เพิ่มใช่ไหม
<laughs> ครับ
เป็นบุญของโยม
ครับ
เป็นกุศลวิบากของพระ นะ
เมื่อคืนนี้ก็ ตื่นขึ้นมาก็
ว่าไงฟังไม่ถนัด
เขาทำงานของเขาเลยพระอาจารย์
นะ
เมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมา ช่วงตี 2กว่า
เอา แล้วเป็นไง
ๆก็ไม่ปวดท้องอะไรหรอกตื่นขึ้นมาแล้วมันปวดไม่เมื่อยร่างกาย
แล้วเป็นไงต่อมา
ปวด ไม่เมื่อยร่างกายก็สักพักหนึ่งก็ลุกขึ้นนั่ง พอลุกขึ้นนั่งแล้วมันก็ เริ่มขยับ มือขยับอะไร พอขยับมือมันก็เลยกระจายของมันเองอ่ะกระจายซ่าน
อ๋อแสดงว่าตอนแรกมันรวมอยู่
ไป ใช่
ถึงรู้ว่าพอขยับแล้วมันกระจาย
ครับ เพราะว่าสาเหตุที่ตื่นลุกเพราะว่าไม่ได้ปวดท้อง
เออ
ปวดหนักปวดเบาหรอก
เออ
มันคล้ายๆว่ามันเมื่อยอ่ะมันนอนอ่ะ
เออ
เมื่อยแล้วก็ลุกขึ้นมานั่งสักพักหนึ่ง ก็เริ่มขยับพอขยับแล้วมันซ่านไปหมดทั้งตัวมันกระจาย
กระจายแล้วถามว่า
เนี่ย
ก่อนนอนน่ะ ดูรูปนอนหรือเปล่า
ไม่ดู
ทำรวมหรือเปล่า
ไม่ทำเลยเพราะว่า
เพราะว่าตอนตื่นนอนมันมีการรวม
อ๋อ
แล้วพอขยับมันก็กระจาย แสดงว่าตื่นนอนมันมีรวมก่อนนอนอ่ะ
ครับ
มันมีรวมอยู่
ครับ
ก่อนหลับอ่ะ มันมีรวมมีนิ่งอยู่
คือลักษณะผมนอนเนี่ย ผมจะไม่ให้มีรูปแบบจะเหมือนคนปกติฟังธรรมะพระอาจารย์พูดคุยแล้วก็ฟังนู่นฟังนี่นี่หน่อยก็ เอนหลังนอนไปเลยไม่มีท่ามีทางคือทำแบบคนปกติเหมือนไม่ปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไปเรียนรู้บางทีมันรวมโดยที่เราเคยทำไว้
ครับ ใช่
รวมนิ่งก่อนหลับ
แต่ถ้ามานั่ง
เพราะว่าตื่นนอนอ่ะ มันมีการรวมอยู่
ใช่
ที่มันรู้ทุกข์มันก็ยังรวมนะ
ใช่
ไม่ใช่รู้ทุกข์แล้วไม่รวมนะแต่พอขยับแล้วมันกระจายนั่นแหละ
ใช่เนี่ยมันเป็น
เนี่ยตรงนี้แสดงว่าก่อนหลับมันมีการรวม
การรวมอยู่
แต่อาจจะไม่รู้มันเคยชิน แล้วตื่นนอนมันก็ยังรวมอยู่แหละและรวมตัวนี้มันสามารถรู้ทุกข์ได้ด้วย
ครับผม
แล้วก็รู้ว่าอยู่ที่ใจด้วย
อืม
รวมที่ใจ นะแต่พอขยับ มือขยับเท้าขยับตัว
อืม
มันถึงกระจายออกไปเนี่ยมันจะมีรวมอยู่แต่ถ้าไม่รวมมันจะไม่มีกระจาย
ใช่ มันซ่านออกไป
นะ นั่นแหละเนี่ยแสดงว่าก่อนหน้านั้นรวมอยู่
มีความรู้สึกไง
ไปเรียนรู้แล้วกันมันเป็นอย่างนี้เพราะมันเคยรวม นะพอรวมแล้วมันก็จะ มารู้นู่นรู้นี่ มันมีทั้งรวมทั้งที่กายรวมทั้งที่ใจ
ครับ
นะอันนี้อาจจะรวมที่กาย นะพอขยับกายแล้วมันถึงได้ มีการขยายมีการเปลี่ยนแปลง นะ ก็เรียนรู้กับเขา นะ
คือผมคิดอย่างนี้ถูกไหมพระอาจารย์ คือ <coughs> ผมบริบทผมคล้ายๆว่า จะไม่ให้มีความรู้สึกว่า ตัวเองปฏิบัติอ่ะ ในบริบท
ก็ใช่
อยู่ในห้องก่อนนอนหรือว่าตื่นหรือ
ไม่ ว่าอยู่ที่ไหนเราไม่ต้องปฏิบัติ
ก่อนจะนอนนะ ครับ
ไม่ต้องปฏิบัติเหมือนเมื่อก่อนนี้
อยู่ปกติธรรมดา
อยู่แบบธรรมดา
ไม่มีการดูไม่มีการเพ่งอะไรทั้งสิ้นนะ
ไม่มีทั้งหมดที่เคยทำมาแล้วนะเลิกหมดนะฮะ
นะ ก็เลย
อยู่แบบคนไม่ปฏิบัติ
ครับ ก็เลยว่าโอ้มันก็มีการเปลี่ยนมันเปลี่ยนนะ
ใจมันก็จะเป็นอิสระ
นะ เปลี่ยนตอนตื่นจากที่นอนเนี่ย เพราะว่าตื่นจากที่เราเพราะว่าเราพักผ่อนหลายชั่วโมงใช่ไหมครึ่งชั่วโมง2 ชั่วโมงมั่งอย่างมากไม่ถึง2 ชั่วโมงหรอก
ก็แล้วแต่นั้นไม่เป็นประมาณ
พอตื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะเห็น สภาพร่างกายของเราเนี่ยมันไม่สดชื่น
ก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะสดทำไมถึงสดชื่นรู้ไหม
มันไม่สด อืม
เหมือนปลากระดีได้น้ำอ่ะ ตัณหามันได้อารมณ์ปัจจัยตรงนั้น
อ๋อ
แล้วมันก็ลื่นเลง แต่ที่ไม่ลื่นเลงมันมีทุกข์ไง
มันมีทุกข์เออใช่ใช่ตอนนี้
ตัณหาไม่ชอบทุกข์หรอก
ว่า
มันชอบสุขสบายเพลิดเพลิน
ครับ
เนี่ยให้เรียนรู้กับมันที่เราเคยทำเอาไว้นั่นแหละเจริญตัณหาทั้งนั้นแหละ แต่มันไม่ได้กินไง ตัณหาไม่ได้ปัจจัยมันก็เลย เกิดไม่ชอบ หงุดหงิดรำคาญ ไม่เพลิดเพลิน แต่ถ้า ที่ผมบอกว่าลองไปทำเหมือนเมื่อก่อนดิ เหมือนปลากระดีได้น้ำนั่นแหละ ก็ยินดีพอใจเพลิดเพลิน นะฮะ นั่นแหละให้เรียนรู้แบบไม่ต้องปฏิบัติบ้างเพราะปฏิบัติมานานไม่ไปไหนหรอก และที่ผมบอกว่าถ้าหากว่ามันมีความรู้สึกตัวรู้เป็นรูปเป็นนามอ่ะโอ้ยมันไปไกลแล้ว
ไปไกลแล้ว
ไม่มาวนอยู่ที่เดิมนี่หรอก แสดงว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วแน่นอน 1,000,000% ก็มาเรียนรู้กับที่ไม่ปฏิบัติบ้าง
สามสี่เช้าแล้วนะเนี่ย
มาเรียนรู้
ที่มันตื่นขึ้นมาแล้ว มันห่อเหี่ยว
เพราะมันไม่ได้ปัจจัย
แล้วก็ มันรู้สภาพที่นอน มัน
มัน
มันไม่ค่อยสบายไม่ค่อยอย่างนี้
มันไม่สุขสบายเพลิดเพลินเหมือนเมื่อก่อน
สามสี่เช้านะ
ต้องอย่างนี้นะเนี่ยมันรู้ของจริงนะทุกข์ก็เป็นของจริง
แล้วพอเราขยับขา มันซ่าน มันรู้สึก
มันรู้สึก
ขยับมือนี้หน่อยเอ้าโอ้มันเป็นอย่างนี้
มันรวมอยู่แล้วมันพอไปขยับมันก็เลยกระจายออกไป ตรงนั้นนะฮะ
ว่าอ๋อมันผิวนี่ว่ะ
มันมีการรวมแบบอัตโนมัติอยู่ นะตอนนี้ก็บริหารมันไป ถ้ามันมารวมเนี่ยมันมารวมอยู่ที่กายก็ได้รวมอยู่ที่ใจก็ได้ ลักษณะนี้มันมารวมอยู่ที่กาย
อืม
แล้วพอขยับกายแล้วมันถึงได้กระจายออกไป นะมันรวมสองอย่างอยู่ นะ เพราะตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรก็มันแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องอะไรเรียนรู้ธรรมชาติมันให้มันสอนเราบ้าง
ใช่
เพราะท่านสอนมันมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วไม่ไปไหนหรอก
เมื่อคืนก็มาเปลี่ยนอิริยาบถถึง2 ทุ่มที่ลานโพอะเมื่อคืนนี้
ก็แล้วแต่ ตรงนั้นไม่เป็นประมาณ
<laughs> แต่มันได้บรรยากาศนะที่ลานโพนี่
แต่ว่าบรรยากาศตรงนั้นมันเป็นปัจจัยให้เกิด
ใช่ฮะ
ยินดีพอใจเพลิดเพลินอีกก็ได้ โลภะมันทำงานได้เพราะมันเคยทำ
ครับ
เหมือนเคยได้กินแล้วมันก็จะสบาย
อืม
นะมันจะรวมนิ่งสงบ คล้ายๆกับที่เคยทำนั่นแหละ
ครับ
ก็เรียนรู้กับเขาก็บริหารออกมา มาเรียนรู้ร่างกายที่มันปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนหรือตาหูจมูกลิ้นกายที่มันมีอารมณ์ มันรู้อารมณ์ข้างนอกมันก็จะไม่รวมไม่นิ่งอยู่ที่ใจ เนี่ยมันก็ต้องบริหารอย่างนั้นแหละต้องรู้จักบริหาร กรรมฐานจึงจะสะดวกเนี่ย ก็เรียนรู้กับเขาเนี่ย วันนี้วันอุโบสถ
โอ้วัน
วันพระ
พระ พรุ่งนี้แล้วครับ
<laughs> วันนี้ไม่เห็นเหรอ
ที่10
วันนี้วันที่10
วันนี้ที่9
9อ่ะ
ครับ
อ๋อนี้ 9อ๋อพรุ่งนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพระ3 องค์ก็บอก
ครับ อาจารย์เอาหมูปิ้งไหม
เอาแกงส้มด้วยก็ได้หรอก
แกงส้มด้วย
แกงส้ม
ส้ม
นั่นแหละ พอแล้วเอาโน่นบ้าง เดี๋ยวนะมีอะไรบ้าง
ข้าวนี่ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้อง
อาจารย์ฉันก็ต้อง
อันนี้
อันนี้ เห็นไหม
<laughs> นี่อันนี้เหมือนกันข้าวเหนียวเหมือนกัน
โอ้ เหมือนกัน
แต่นี่อะไรอ่ะ
แต่นี่ถั่วดำ
ถั่วดำ
ถั่วดำข้าวเหนียว
เอาหน่อย แค่นี้แหละ แค่นี้ก็พอแล้วบางทีก็จะเหลือด้วยซ้ำไป <laughs> วัฒนา สาธุ โอ้
ผมว่านี่แหละ จุดแก้ไข ของ <coughs> ของจิตรวมเนี่ย
นั่นแหละต้องเรียนรู้
มัน ไม่ได้แก้ไขยากเลยนะ
ไม่ยากหรอกถ้าเราเข้าใจ
อ่า
มันเหมือนคล้ายๆกับมันมีจุดเริ่มต้นของการรวม
อืม ครับ
ที่ผมบอกว่าจิตคิดชักชวนในการปฏิบัติ
ครับอืม
แล้วก็จิตตั้งท่าจะปฏิบัติจิตคิดจะปฏิบัติตัวนี้แหละถ้าเรียนรู้ตรงนี้แล้วไม่ยากหรอก แต่ผู้ปฏิบัตินะไม่เห็นตรงนี้แล้วก็ทำอุตลุดแล้วก็สำคัญว่าตัวเองรู้ อย่างเหมือนที่ท่านเคยบอกว่าโอ้นี่แหละสุดยอดอะ แต่มันเอายอดลง
ถ้า
มันยังไม่รู้ไอ้ตัวที่เริ่มทำงานตรงนี้ฮะ ถ้าไปเรียนรู้กับมันเนี่ยมันจิตคิดจะชักชวนในการปฏิบัติคิดจะปฏิบัติ แล้วมันหมายใจไว้ไหนอ่ะโอ้ยตรงนี้ไม่สะดวกที่ห้องไม่สะดวกนู่นลานโพสะดวกมันหมายใจไว้แล้ว ที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยตรงนั้นอ่ะไปเรียนรู้กับมัน
เสร็จมาหน้าอย่างนั้นแหละ
มันไปมุ่งหน้าไปก่อนแล้วจิตคิดจะปฏิบัติมันไปแล้ว คิดจะไปเดินจงกรมนั่งกรรมฐานอะไรนู่นแล้วเนี่ยเรียนรู้จิตที่เริ่มไปฮะ ให้เรียนรู้กับเขาตรงนี้นะจุดเริ่มต้นของการทำกรรมฐาน เรียกว่าสุดยอดแหละแต่มันเอายอดลง
เดี๋ยว พระอาจารย์ขอถามอีกคำหนึ่งนะเป็นคำที่ไม่น่าถามพระอาจารย์หามาตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย12 วัน วันที่13วันนี้ ทำไมกลิ่นคาวน้ำอสุจิผมมันกลิ่นมันแรงพระอาจารย์
เมื่อก่อนมันไม่มี
มันเกี่ยวกับอะไร
เมื่อก่อนไม่มีมั้ง
ไม่
<laughs>
มีอยู่แต่ไม่มีกลิ่นนะ
นั่นดิเมื่อก่อน
แต่นี่ไหลก็ไม่ไหลไม่มีอะไรเลยแต่เวลาผมเข้าห้องน้ำไปนั่งปลดทุกข์นะมันเหม็นคาวขึ้นมา
เมื่อก่อนมันไม่มี นั่นแหละเมื่อก่อนมันไม่มีมั้ง <laughs> คิดว่าเมื่อก่อนไม่มีหรอกนะฮะ
ผมก็แปลกใจ เหรอหรือว่า
ไม่ใช่ว่าไม่มีกลิ่นนะไม่มีความรู้สึกที่รู้
อ๋อ
มันไม่มีตัวนี้เพราะมันไปรวมไปนิ่ง
นี่นะ
พอน้ำอสุจิมันอยู่ข้างนอกใช่ไหม
สาธุสาธุผมอาจจะไม่ถามนะว่าถามตัวนี้ถามว่า
ไม่แล้วก็ไอ้ที่รวมๆนิ่งๆอ่ะมันไม่รับรู้พวกนี้
เอ
ไม่รับรู้เรื่องทุกข์เรื่องกายพวกนี้มันไม่เอาหรอกมันไม่เอา
อ อ่า ขอกระเปียงก่อน
มันไม่เอาพวกนี้ไง
อ๋อ
มันมีเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่ามันไม่มีตัวรู้ ไม่มีธรรมชาติที่รู้ตัวที่รู้อ่ะมันไปรวมซะแล้วแต่ตอนนี้มันออกมาแล้วไง
เออ
มันถึงได้รู้
ข้าว
มันข่าวเหมือนเดิมแหละปกติมันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก
ผม มองดูนู่นดูนี่มา 2-3 วันติดๆเลยนะเอ๊ะ
นั่นแหละ เนี่ยมันออกมารู้แล้วเมื่อก่อนมันไม่ออกมารู้
ก็เลยนึกได้ เออ
เมื่อก่อนมันไปรวมไปนิ่งแล้วมันไม่รับรู้พวกนี้พวกนี้ไม่เอา นะ มันเลยไม่รู้
ผมนึกว่า
ไอ้ตัวที่มันรวมมันออกมา มันออกมารู้เรื่องทางกายเรื่องทุกข์ นะ มันถึงได้มารู้ว่าอ๋อมันมีแบบนี้ของมัน แต่เมื่อก่อนมันไปปิดกั้นอยู่มันไปรวมอยู่ นะตัวรวมนั่นแหละทำให้ไม่รู้ แล้วไม่รับรู้อารมณ์เท่าที่ควร ถ้ารู้ก็รู้แบบ80 20นะ อยู่ในถ้ำ80ออกมารู้20นะมันเลยไม่ชัดเจนแต่ตอนนี้มันออกมารู้เต็มร้อยมันถึงชัดเจน แหมก็อยู่กันมานานแล้ว นะแต่ไม่รู้จักกัน
ผมถึงว่าเอ๊ะ ไอ อันนั้นก็แทบจะไม่มีนะ มันอยู่ในถ้ำเลยนะ
ก็มันรวม
แล้วไอ้ตัวกลิ่นนี่ สงสัยมา4 วันแล้ว
นั่นแหละก็เพราะว่ามันไปรวมไปนิ่งแล้วมันเลยไม่รับตัวนี้
เอ๊ะ
เนี่ยมันผิดปกติของคนของชาวบ้านก็นะคนอื่นก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอกเขาจะรู้เต็มร้อยแต่ทีนี้ของท่านมันรู้80
อ๋อ
20อยู่ไง แต่พอมันออกมารู้เต็มร้อยมันจึงชัดเจน
อ๋อ
เนี่ยมันเริ่มคลายออกมาแล้ว ที่ผมแย่บ้างกระทุ้งบ้างเนี่ยมันต้องออกมารู้แบบนี้ครับ ก็มีอยู่แล้วแต่ไม่ชัดเจนนะ แต่ตอนนี้มันจะออกมารู้ชัดเจนเพราะมันไม่ได้รวม อยู่ที่ใจ
อื
มันออกมารู้ที่กายมาออกมารู้ที่ทุกข์
ม
มาออกมารู้ที่รูปเสียงกลิ่นรส <laughs> สัมผัสอะไรแบบนี้ฮะ
แต่ก่อนได้แต่กินปัสสาวะกิ
แต่มันไม่ชัดเจนไงเพราะมัน 80 20 อยู่
นปัสสาวะก็กินจุดนั้นนะ แต่ตัวนี้
ตอนนี้มันต้องออกมารู้เต็มร้อย
มันเริ่มมีกลิ่นไอ้นี่มามันแรงขึ้นเรื่อยๆเมื่อเช้าเนี่ย ถ่ายก็ไม่ค่อยถ่าย แต่ได้กลิ่นเยี่ยวก็นิดเดียว แต่ กลิ่นคาวตัวนี้มันฉุนเลย
นั่นแหละตัวเนี้ยธรรมชาติของมัน
ก็เลยว่าเอ๊ะเป็นอะไรวะเนี่ย
เพราะว่าท่านไปรวมไปนิ่งมันก็เลยไม่รับรู้อันนี้
อ๋อตัวนี้สาเหตุหลักเลย
ใช่ตัวเนี้ยมันทำที่ผมบอกว่าทำให้สภาพจิตเสี
อ๋อ
ยความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป อันเนี้ยชัดเจน แล้วทุกอารมณ์ทุกทวารน่ะถ้ามันไปรวมอยู่นะ มันออกมารู้แล้วนิดๆหน่อยๆ20 30เท่านั้นแหละแต่เข้าไปรวมตัวนั้นน่ะ80 20 70 80ตรงนั้นน่ะมันรวม
อืม
ถ้าออกมารู้เต็มร้อยมันก็จะชัดเจนนะทางตาหูจมูกลิ้นกายชัดเจน
โอ้โห เหมือน
ทุกเรื่องอ่ะถ้ามันออกมารู้นะมันจะชัดเจน นะ
ผงเข้าตานะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิแล้วเหมือนหญ้าปากคอกด้วย
ครับหญ้าปากคอกเห็นเลย
มันไม่เห็นหรอกตรงนี้ไม่เห็นเห็นยาก เพราะมันไปรวมไปนิ่งแต่แล้วล่ะ ที่รวมนิ่งๆอ่ะมันไม่รับรู้พวกนี้
เออเออ
ไม่รับรู้เรื่องทุกข์เรื่องกายพวกนี้มันไม่เอาหรอก
อ่า
มันไม่เอา
ขอกระเปียงก่อน
มันไม่เอาพวกนี้ไง
อ๋อ
มันมีเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่ามันไม่มีตัวรู้ ไม่มีธรรมชาติที่รู้ตัวที่รู้อ่ะมันไปรวมซะแล้วแต่ตอนนี้มันออกมาแล้วไง
เออ
มันถึงได้รู้
ข้าว
มันข่าวเหมือนเดิมแหละปกติมันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก
ผมก็เอ๊ะ มองดูนู่นดูนี่มา 2-3 วันติดๆเลยนะเอ๊ะ
นั่นแหละ เนี่ยมันออกมารู้แล้วเมื่อก่อนมันไม่ออกมารู้
ก็เลยนึกได้ เออ
เมื่อก่อนมันไปรวมไปนิ่งแล้วมันไม่รับรู้พวกนี้พวกนี้ไม่เอา นะ มันเลยไม่รู้
ผมนึกว่า
ไอ้ตัวที่มันรวมมันออกมา มันออกมารู้เรื่องทางกายเรื่องทุกข์ นะ มันถึงได้มารู้ว่าอ๋อมันมีแบบนี้ของมัน